องค์กรไหนจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่ที่สุดในค่ำคืนนี้ไป ประจำปี 2025
ตื่นเต้นเหลือเกินครับ
จริงๆ อยากแจกหมดนะ
ใช่
แต่ว่าถ้วยมีใบเดียว
<laughs> ทุกองค์กรเนี่ยล้วนแต่แบบว่าเข้าเกณฑ์หมดเลยอ่ะนะครับ7องค์กรนี้เข้าเกณฑ์หมดเลยแต่จะมีแค่องค์กรเดียวเท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับ
เอาละค่ะ และผลรางวัลอยู่ในมือดิฉันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีใครทราบมาก่อน ดิฉันก็ไม่ทราบก็ทราบเดี๋ยวนี้ พร้อมกับทุกท่านในที่นี่นะคะ
ตื่นเต้นเหลือเกิน
ตื่นเต้นค่ะดิฉันตอนนี้มือสั่นพาร์กินสันกำเริบนิดนึงเดี๋ยว
ไหนภายใน 7องค์กรนี้ยกมือหน่อยครับว่านั่งอยู่ตรงไหนบ้าง
นะ ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ไหนใครคิดว่าจะได้รับรางวัลนี้ไปส่งเสียงดังๆครับ โอ้โห ไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับไม่น้อยหน้ากันเลย
ท่านผู้มีเกียรติคะ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจในค่ำคืนนี้จะถือเป็นเกียรติสูงสุดจากสถาบันการสร้างชาตินะคะ รางวัล Thailand Wellness Corporate Nation Building Award 2025 ค่ะ และองค์กรที่คู่ควรที่จะได้รับรางวัลสูงสุดในค่ำคืนนี้ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับโรงพยาบาล CGH พหลโยธิน โอ้ยสวยทั้งโรงพยาบาลเลย
ขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุก
โอ้ดีใจไปด้วยครับดีใจด้วยจริงๆจริงๆเนี่ย ถ้าเรา เป็นเหมือนกรรมการนะเราจะให้ทั้ง7องค์กรเลยอ่ะแต่สำหรับรางวัลทรงคุณค่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีรางวัลเดียวเท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรนะคะ องค์กรอื่นก็ผมไม่ได้น้อยหน้าเลยนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการที่เราจะพัฒนาองค์กรให้ขยับเลเวลขึ้นนะคะเพื่อให้สูงขึ้นอีกนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โรงพยาบาล CGH พหลโยธินนะคะ อย่างที่บอกไปเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นให้บุคลากรนะคะ มีสุขสภาพทั้งกายใจจิตที่ดีค่ะ ซึ่งเป็นหลักสำคัญหลักๆของท่านอาจารย์แดนเลยนะคะ ที่อยากจะให้พวกเราทุกคนนั้นแข็งแรงนะคะมีสุขภาพกายใจจิตแบบองค์รวมที่ดีเลยนะคะ เข้าถึงเป็นองค์กรที่เข้าถึงเครื่องมือในการดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะ